กล้องมีอาการไฟค้าง แล้วก็ offline จากแอปนะครับ มือถือดูไม่ได้ เข้าแอปแล้ว offline ก็เป็นระบบ PoE ต่อสายแลนนะครับ เราดึงสายแลนจากทางฝั่ง Hub PoE แล้ว แล้วก็เสียบใหม่เพื่อให้มัน reboot ระบบ ก็ยังไม่หายนะ รับแจ้งจากลูกค้ามานะครับว่ากล้อง Wi-Fi นะครับ มีอาการแบบนี้นะครับ ไฟค้างนะครับ แล้วก็มัน offline อ่ารุ่นนี้เป็น V เอ่อ V Star V Star Cam รุ่น ซี เอส หกสิบสี่ นะฮะ เป็นไฟเลี้ยงแบบหม้อแปลงอะแดปเตอร์ แต่ว่าผมใช้ตัวตัว PoE splitter นะฮะ เป็นตัวแยกไฟ PoE splitter เป็นตัวแยกไฟจากสายแลนออกมาเพื่อที่จะเลี้ยงกล้องนะฮะ ก็เอ่ออาการนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะของไฟที่มันมาไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูโดยใช้อะแดปเตอร์ต่อไฟตรงเข้ากล้องดูก่อนนะครับ นี้เราลองใช้อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ต่อเข้ากับกล้องเพื่อเลี้ยงนะครับ มันก็ตอบสนองแล้วครับ มันบอกว่า Network Connection Success นะครับ ก็แสดงว่าตัวที่เสียคือตัว PoE splitter ตัวนี้นะครับ ที่ทำการแยกไฟออกจากสายแลนเนี่ย มาเลี้ยงกล้องนะฮะตัวนี้อาจจะแยกไฟออกมาได้ไม่เต็มที่นะไฟสีเขียวก็ขึ้นปกติด้วยนะ ไม่มีกระพริบนะ สรุปแล้วก็คือเป็นที่ PoE splitter
Network connection succeeded.
อ่า Network Succession โอเค Network Success แล้วนะครับ ก็สรุปเป็นที่ PoE splitter ตัวนี้นะครับ ที่มันทำการแยกไฟจากสายแลนออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับทำให้ไฟที่เลี้ยงกล้องไม่เต็มอ่าตอนนี้ก็คือกล้องตอบสนอง Success แล้วนะฮะ ไฟที่สว่างด้านหน้าก็ไม่มีแล้วนะฮะ